สวัสดีสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ERRERme ช่องด่าเกมอันดับหนึ่งที่คนดูน้อยที่สุดแห่งประเทศไทย วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการตั้งค่าในเกม Where Winds Meet เกมโนหนึ่งณเวลานี้ และวิธีการเปลี่ยนให้เกมเป็นภาษาไทย จะมีขั้นตอนยังไงบ้าง เชิญเพื่อนๆไปรับชมกันได้เลยครับ เติมเกมที่ไหนก็ได้ แต่ถ้าอยากคุ้มต้องที่นี่ TGS เติมเกมช็อปเว็บเติมเกมออนไลน์ รวดเร็วปลอดภัยราคาถูก ร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ไม่มี refund ร้อยเปอร์เซ็นต์รองรับทุกเกมฮิต อาทิเช่น อาร์ โอ วี Free Fire Valorant Nightcrow Odin Valhalla Rising Lineage ทู เอ็ม แอดมินตอบไว ไม่ต้องรอคิวนาน มีโปรเด็ดทุกวันเติมง่ายได้ไว ยิ่งเติมยิ่งคุ้ม ราคาพิเศษ TGS เติมง่ายได้ไว ราคาสุดคุ้ม เกมเมอร์ตัวจริงต้อง TGS เติมเกมช็อปเท่านั้น Lagofast โปรแกรมเร่งความเร็ว ลด ping อินเทอร์เน็ตสำหรับเกมเมอร์ตัวจริง Lagofast ช่วยลด ping เร่ง speed เน็ตและเพิ่มความเสถียรแบบเรียลไทม์ใช้งานง่ายเพียงคลิกเดียว ปรับเส้นทางเซิร์ฟเวอร์ให้อัตโนมัติ ให้คุณเล่นเกมลื่นไหลไม่มีสะดุด แถมพิเศษสำหรับลูกค้าใหม่เพียงใช้โค้ด ERROR รับส่วนลดพิเศษทันที สามสิบเปอร์เซ็นต์ Lagofast เล่นลื่นเร็วแรงไม่มี lag มาเริ่มกันที่การสลับโหมดระหว่างโซโล่กับออนไลน์ก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ถามว่าเลือกโหมดโซโล่ตอนแรกไปแล้วจะไปโหมดออนไลน์ได้ไหมคำตอบคือได้นะครับวิธีการสลับก็ง่ายๆนะครับให้เพื่อนๆกดที่รูปคนตรงกลางนะครับเมื่อกดเข้าไปนะครับมันจะมีให้เลือกสองโหมดนะครับอันแรกคือ solo mode อีกอันก็คือ online mode เพื่อนๆที่อยากเข้าไปโลกออนไลน์ก็คลิกที่ online mode แล้วก็กด Enter ได้เลย แค่นี้ก็จะเป็นการเข้าสู่โลกออนไลน์เข้าไปทำกิจกรรมต่างๆในโลกออนไลน์ได้แล้ว ส่วนวิธีการกลับไป solo mode นะครับก็ทำเหมือนเดิมเลย กดรูปคนตรงกลาง กด solo mode กด Enter แค่นี้นะครับก็กลับเข้าสู่ solo mode เรียบร้อยแล้วโอเคหลังจากดูวิธีการสลับโหมดการเล่นแล้ว เรามาดูวิธีการเปลี่ยนภาษาเกมให้เป็นภาษาไทยกันก่อนนะครับด้วยโปรแกรม Lagofast วิธีการทำก็ง่ายๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เป็นพรีเมียมของ Lagofast ให้เพื่อนๆค้นหาเกม Where Winds Meet จากนั้นให้บูตลด ping ของเกมก่อนกดเลือกเซิร์ฟเวอร์นะครับให้เลือก C และรอสักครู่ ระบบจะเลือกเส้นทางที่ดีที่สุดให้นะครับจากนั้นกดเพิ่มประสิทธิภาพอัจฉริยะได้เลยรอโปรแกรมโหลดสักครู่ จากนั้นเพื่อนๆเลือกตำแหน่งไฟล์เกมก่อน กดเลือกที่ทางลัดนะครับแล้วก็กดยืนยันได้เลย จากนั้นกดที่เครื่องมือแปลด้วยคลิกเดียวครับกด I know เลือกภาษาไทย แล้วกด Apply Translation และรอสักครู่ จากนั้นก็กด Got It ครับแล้วก็เข้าเกม แค่นี้ Where Winds Meet No หนึ่งก็จะเป็นภาษาไทยเรียบร้อยแล้ว ต่อมาที่ผมจะแนะนำนะครับนั่นก็คือการตั้งค่าในเกมให้เพื่อนๆเล่นเกมนี้ได้สบายมากยิ่งขึ้น การตั้งค่าแรกก็คือการเลือกโหมดบังคับนะครับสำหรับใครที่เลือกเป็นแบบ mmorpg แล้วไม่ถนัดลองเปลี่ยนเป็นแบบ ARPG ดูนะครับหรือใครที่เล่น ARPG แล้วไม่ถนัดก็ลองเลือกเป็นแบบ mmorpg แบบ mmorpg คือการแสดงเมาส์ตลอดเวลาและกดคลิกขวาเพื่อหมุนมุมกล้อง แบบ ARPG คือจะไม่แสดงเมาส์และกล้องจะหมุนตามเมาส์เราเลย ลองไปเลือกกันดูนะครับว่าเพื่อนๆถนัดแบบไหน ต่อมาก็คือ Skill Display Mode นะครับ จะมีแบบ Simple และ Advanced เพื่อนๆลองเลือกดูว่าแบบไหนเพื่อนๆชอบมากกว่ากัน อันนี้ไม่ได้ต่างกันมาก Simple จะแสดงแค่สกิลหลักๆนะครับ แต่ Advanced จะโชว์สกิลทั้งหมดทั้งตีหนักตีเบาแล้วก็สกิลตัว R อันต่อมาที่สำคัญก็คือการเปลี่ยนปุ่มกดสกิลที่สองนะครับหรือสกิลตัวหนอน บางคนจะกดปุ่มตัวหนอนแล้วไม่เกิดอะไรขึ้นเลย หรือว่ากดไม่ติดนะครับ ให้เพื่อนๆมาเปลี่ยนที่ Button Setting นะครับ กดคลิกเข้าไป กดเลือก Combat ครับ แล้วดูที่ Special Skill ส่วนตัวผมแนะนำเป็นตัว Z หรือว่าตัว T นะครับ เพราะว่าใกล้ๆมือ Mouse Display นะครับ อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆถนัดก็คือการแสดงเมาส์เวลาเรากด Control จะให้กดค้างหรือว่ากดครั้งเดียว ส่วนตัวผมเลือกแบบกดครั้งเดียว เพื่อนๆก็ลองไปปรับดูแล้วกันนะครับว่าชอบแบบไหน และสำหรับใครที่ไม่รู้ว่าเกมมันปรับความยากยังไงนะครับ ให้เพื่อนๆมาที่หน้าตั้งค่าเกม และที่หัวข้อ Basic Setting ตรง Combat Difficulty เพื่อนๆสามารถปรับให้ยากให้ง่ายขึ้นแล้วแต่เราได้นะครับ แต่ถ้าใครที่เล่น Recommend จะไม่สามารถเปลี่ยนเป็นแบบ Legend ได้นะครับ อันนี้น่าจะต้องรอ patch หรือเปล่าไม่แน่ใจ ส่วนมือใหม่สำหรับเกมที่เน้น Parry หรือ Counter นะครับ แนะนำให้เปิด Assist Deflection นะครับ แล้วเปิดทั้งหมดแบบนี้ก็ได้ มันก็จะเป็นการแจ้งเตือนให้ Parry เกือบทุกครั้งเลย ก็จะช่วยให้เพื่อนๆเล่นได้สนุกขึ้นแล้วก็สบายมากยิ่งขึ้น แต่ถ้าใครอยากท้าทายก็ลองปรับแต่งดูว่าจะให้แสดงแจ้งเตือนแค่ตอนไหนดี ส่วนตัวผมให้แจ้งเตือนแค่ตอนบอสตีแรงเท่านั้นนะครับ ต่อมาก็คือการล็อกเป้าหมายนะครับ อันแรกก็คือสำหรับล็อก player หรือว่าผู้เล่นอื่น จะมีแบบ nearest low เอช พี ต่างๆ แนะนำให้เป็นแบบ nearest ก็ได้ครับ ก็คือใกล้สุด แต่ก็แล้วแต่ถนัด อันที่ สอง ก็คือการล็อก monster นะครับ แนะนำให้เลือกเป็นแบบ nearest เหมือนกันนะครับ ส่วน auto lock switch นะครับ ผมแนะนำให้ปิดนะ เพราะเกมมันเปลี่ยนตัวงงๆอยู่ครับ พอ action มันเร็ว ถ้าตอนที่มีมอนหลายตัวเนี่ย มันจะทำให้เรางงมุมกล้องมากๆนะครับ Prio the target at the center of the screen นะครับ แนะนำให้เปิดไว้ครับ มันจะเป็นการเลือกมอนตัวที่อยู่ตรงกลางจอเสมอๆ และการตั้งค่าที่สำคัญอีกอย่างที่ผมอยากให้เพื่อนๆทำนะครับ นั่นก็คือการปรับการซูมของกล้อง เดิมมุมกล้องมันจะซูมค่อนข้างใกล้ตัวเราอยู่ครับ แนะนำให้ปรับเป็น far หรือว่า wide เวลาดู Mech Boss หรือว่าเวลาสำรวจโลกเนี่ยจะได้มองง่ายๆ อันสุดท้ายสำหรับเพื่อนๆที่สเปคไม่สูงมากนะครับ แต่การ์ดจอรองรับระบบ Frame Gen หรือว่าเปิดตัวช่วยปรับความละเอียดได้ แนะนำให้ลองเปิดเป็น ดี แอล เอส เอส หรือว่า เอฟ เอส อาร์ แล้วเปิด Frame Gen ดูนะครับ เฟรมก็น่าจะลื่นพอให้เล่นได้อยู่นะ โอเคครับ และนั่นคือทั้งหมดที่ผมอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆตั้งค่าก่อนเล่นเกม Where Winds Meet เกมโนหนึ่งที่แม้ Aion ทู ออกมาแล้ว ก็ยังโดนโค่นได้ยากแน่ๆ เพราะเกมนี้แม่งดีกว่าเยอะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่จะเริ่มเล่น Where Winds Meet หรือกำลังเล่นอยู่นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง ERRERme เอาไว้ด้วยนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ สวีดัสสวัสดีครับ
Enough for this signboard? How many more are you planning to kill? Sure. You want to be a good person. But me? I just want to survive!
Watch out. The signboard can get people killed. One person's death isn't enough. How many are you so dead set on protecting that signboard?
Excuse me.
Fine.
Excuse me, uh, folks.
Jiang Ankang, cut the act. Are you selling this shop or not?
I want both.
All right. Is this what you call wanting both?
<sighs> A fight between a couple really.
Lu San Er found a buyer.
It's clear why. This shop was his mother.
Not wanting to sell and being able. I've heard. His family has some mysterious income sources that help them hang on without.
That's just wishful thinking. Who's got that kind of money now?
Not the living, but maybe the ghosts do. Ever heard of the signboards?
That doles out cash and kills people? I've never heard of any deity like that. You try.